สวัสดีคุณผู้ชม <laughs> มันไงกูไม่ได้เปิดคลิปแบบนี้นานมากแล้วไม่ชินเลยว่ะสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมฮะวันนี้อยู่ครับ Tifkung Channel เช่นเคยนะครับผมฮะนี่ก็นานมากแล้วนะที่เราไม่ได้เปิดคลิปกันแบบนี้นะครับเป็นเดือนเลยก็ว่าได้เอาตรงๆนะครับคือคอนเทนต์ของเกนชินเนี่ย มันก็ยังมีอีกเยอะที่ผมอยากจะทำนะแต่ว่าก็นั่นแหละคิวของคอนเทนต์ที่ผมอยากจะทำเนี่ยมันยังมีอยู่อีกพอสมควรเลยนะครับผมก็เลยคิดว่าเราย้ายจากเกนชินไปทำอย่างอื่นกันบ้างดีกว่านะครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือวันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการเล่น RLCraft อันที่จริงเนี่ยครับไอประสบการณ์เนี่ยคือผมอยากจะมาเจอพร้อมกันตอนทำคลิปเลยนะเว้ยแต่เนื่องจากว่าผมไปดูหลายๆคนเล่นแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ากูจะเล่นได้หรือเปล่าวะเผื่อบางทีแบบผมเล่นแล้วกูรู้สึกแบบแม่งเอ้ยกูเริ่มท้อแล้วกูไม่อยากเล่นอะไรเงี้ยผมก็เลยอยากจะลองมา survey ก่อนนะครับแล้ววันนี้ครับผมจะมาเล่าประสบการณ์ที่กูเสียดายมากเลยคือมันน่าทำเป็นคอนเทนต์มากเอาจริงๆเอาเป็นว่าครับเพื่อไม่เป็นการรอช้าครับเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับไป คุณกำลังประสบปัญหากับนกใช่หรือไม่เราขอแนะนำ JS bird protect ไล่นกทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือโรงงานเขารับหมดหรือหากใครอยากสอบถามเขาก็สามารถสอบถามได้อ๋อและที่สำคัญเขาแค่ไล่ไม่ได้ทำร้ายหากใครสนใจติดต่อกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ มาอันนี้คือผมขออนุญาตแบบใช้ game mode ในการเล่าแล้วกันนะเพราะว่า รายละเอียดมันค่อนข้างที่จะเยอะเลยก็ว่าได้นะครับอย่างแรกเลยครับนี่คือหมู่บ้านที่ผมอาศัยอยู่นะครับอันนี้คือบ้านที่กูยึดเองนะ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า เอ๊ะทำไมหมู่บ้านนี้มันเงียบๆแปลกๆนะครับก็ผมจะบอกนี้เลยนะว่าไม่ต้องแปลกใจครับตอนผมเริ่มเล่นแรกๆนะครับผมเจอ Blood Moon ไปครับ ใช่ครับนี่คือหมู่บ้านที่ผมอยู่ในตั้งแต่ต้นเกม แล้วก็โดน Blood Moon แบบฉ่ำๆเลยนะฮะแบบว่าโอ้โห หลังจากที่ผมได้เล่นไปสักพักนึงเนี่ยผมเลยรู้สึกว่า Blood Moon เนี่ยครับแม่งคืออีเวนต์รับน้องอ่ะเพราะว่าหลังจากที่เกิด Blood Moon ไปเนี่ยครับคือผมเล่นWorld เนี่ยครับมาประมาณสัปดาห์กว่าๆแล้วนะครับ คือผมแทบไม่เจอ Blood Moon เลยเพราะช่วงหลังๆอ่ะผมเจอแค่ช่วงแบบเริ่มเกมใหม่ๆอ่ะ แล้วคือตอนนั้นเนี่ยครับ Blood Moon มันเกิดขึ้นใช่ไหม อ่ะมันก็จะแบบตรงมันโผล่มาแบบรอบทิศทางเลยเว้ย คือผมพยายามออกห่างจากหมู่บ้านแล้วนะแต่ มันก็ไม่รอด <laughs> แต่ นะครับ คือหลังจากที่ มันจบไปเวฟหนึ่งแล้วเนี่ยBlood Moon จบไปแล้วใช่ไหมเช้าวันต่อมามันก็ยังมี NPC ชาวบ้านแบบเหลืออยู่บางคนนะครับมีบางตัวที่แบบมีAdvanced Fire Protection อยู่ในบ้านผมอันนี้นะไม่ใช่แล้วหรอกมันไม่ออกไปเว้ยมันอยู่ในบ้านกูกูไม่ได้ขังมันไว้ด้วยนะมันไม่ออกไปเอง แล้วก็มีแบบว่าตามแบบ ตรงจะ ตามตรงนู้นตรงนี้นะครับมีเนี่ยปะปลายนะคือหลังจากที่จบเวฟแรกไปแล้วมันก็ยังมีอยู่นะครับแต่พอหลังจากที่แม่งคืนที่2ปุ๊บไอ้ Blood Moon รอบ2พ่อ Blood Moon มี2รอบติดคือตอนแรกใช่ปะตอนแรกมันยังเหลือแบบปะปลายเว้ยแต่พอ Blood Moon รอบ2ปุ๊บอะตอนนี้ครับหมู่บ้านนี้กลายเป็นหมู่บ้านร้างไปแล้วครับ ไม่มีประชากรเหลืออยู่เลยครับ นะฮะ มันไม่มีเหลือจริงๆนะ แบบผมลองหาทั่วแล้วอะในบ้านไกลๆผมก็ลองมาเช็คดู ไม่มีชาวบ้านเหลือแล้วครับ ครับทุกประตูบ้านนี่พังเละเทะเลยนะอย่างบ้านที่ผมอยู่นะครับ คุณจะเห็นได้เลยนะว่าไอ้บ้านเนี้ยมันไม่สมประกอบ คือ ตรงเนี้ยครับอันนี้ผมสร้างเพิ่มเติมอีกทีนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยครับตรงนี้ฮะตรงนี้เป็นถ้ำ คือ <laughs> ถ้ำใต้หมู่บ้าน Blood Moon มอนแบบเกิดแบบ ช่ำๆทำให้มอนเนี่ยครับมันไม่ได้มาจากข้างบนอย่างเดียวเว้ยมันมาจากด้านใต้นี้ด้วยนะอันนี้คือผมปิดแล้วนะความจริงมันมีแบบมีด้านในนั้นอีกเว้ย ไอตอนที่ผมมาเริ่มเล่นแรกๆนะครับผมไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าไอ้บ้านเนี่ยครับ ไอ้บ้านที่คุณเห็นอยู่ตรงเนี้ย มันคืออะไรเว้ย ไม่จะมืดแล้วเอาไปว่าเดี๋ยวค่อยแล้วกันไอ้บ้านนี้ครับผมไม่รู้ว่าตอนแรกมันคืออะไรผมเข้าไปครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะ เนี่ยครับผมเข้าไป ผมขึ้นมาชั้น2ก่อนนะครับความจริงมีเยอะกว่านี้อีกนะฮะ มีของหลายอย่างเลยทอชก็มีนะมันมีแบบมีค่อนข้างเยอะนะครับไอเทมที่สะดวกแก่การเล่นนะฮะคือของมันดีเอาง่ายๆในบ้านหลังเนี้ยครับมีค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรที่ผมเอาออกไปค่อนข้างเยอะแล้วแต่หารู้ไหมว่าไอ้บ้านหลังเนี้ยครับ <laughs> บ้านหลังเนี้ยครับ ไอ้บ้านหลังเนี้ย มันคือดันเจียน นี่เดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้ไง มันใส่กูมาถึงกูก็เจอมึงซัดมันก่อนเลยละกัน แหม มานี่ อันนี้คือใต้บ้านนะ คือ ขอสักทีมึงเคย ขอสักทีเหรอวะเฮ้ยกางเกง แล้ว ไม่กระจอกอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูทางขึ้นคือผมไม่ค่อยอยากจะ พาลงมาจากทางนั้นสักเท่าไหร่เพราะว่ามันลงค่อนข้างยากนะครับเพราะว่า คือมันเป็นบันไดแบบวนไปวนมา เนี่ยนี่คือทางลงครับ เนี่ยฮะคือแม่งลงมาแบบเหมือนตรงนี้มันคือคุกใต้ดินอะตอนแรกที่ผมเล่นเนี่ยผมไม่ เจ้าขัวเอากัว เอากัว ขอมันสักทีเหอะขอมันสักทีเหอะ อ้าวแล้วกูมาทางไหนวะเนี่ย โอเคทางนี้นี่ คือผมไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมันคือ dungeon ไอ้บ้านหลังนั้นอะผมก็ลงไปสำรวจด้วยผมก็งงทำไมมันแม่งมืดจังวะแม่งมืดไม่พอนะเว้ยนี่เนี่ย ไอ้ถ้ำที่ติดกับบ้านผมอะแม่งเชื่อมกับตรงนี้ด้วยใช่เนี่ย ตรงเนี้ยครับ นอกจากมันจะเป็น dungeon และแม่งดันเป็นถ้ำและเชื่อมไปหาหมู่บ้านกู <laughs> แล้ว Blood Moon นะครับมันทำให้ ค่อนข้างอร่อยเลยอ่ะ แบบคือ เฮ้ยสวนกู แม่ง โอเคเดี๋ยวนอนก่อน <laughs> เดี๋ยว มึงมาทำอะไรมึงอะมึงมาทำอะไรมึงมาทำอะไร ฮะ ช่างแม่งเดี๋ยวก็ตายแล้ว RLCraft เนี่ยครับผมพูดตามตรงเลยว่ามันเป็น mod ที่ค่อนข้างคอนเทนต์อยู่พอสมควรเลยอะยิ่งเล่นยิ่งอร่อยว่ะเอาตรงนะซึ่งผมบอกตามตรงว่าผมเสียดายมากเลยว่าที่บอกว่าผมไม่ได้เล่น World เนี่ยไปตอนลง YouTube ด้วยอะ ผมโคตรเสียดายเลยอะไม่งั้นแม่งคอนเทนต์มากเลยอะก่อนจะไปต่อคือหมู่บ้านผมตรงเนี้ยครับมันค่อนข้างที่จะพิเศษอย่างหนึ่งนะครับคือมันจะเป็น biome ธรรมดาตรงนี้ครับอันหนึ่งนะฮะเป็นต้นไม้แบบทุ่งหญ้าอ่ะถัดมาครับมาตรงนี้นิดเดียวฮะมาตรงนี้นิดเดียวครับนิดเดียวเลย เป็น biome อะไรฮะ นี่ biome แบบ อย่างเงี้ยเขาเรียกผมจำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไรวะตรงนี้ก็มี dungeon ด้วยนะเป็น <laughs> dungeon ที่โคตร โคตรหนังหมาเพราะว่ามอนมันค่อนข้างที่จะโหดเลยครับ มาตรงนี้นิดนึงครับเป็น biome ซาวาน่า คือหลังจากที่ผมเล่นไปสักพักเนี่ยผมเพิ่งมารู้ว่า biome ซาวาน่าครับเป็น biome ที่ไม่น่าอยู่เลยนะฮะสำหรับ RLCraft นะครับเพราะเห็นเขาบอกมันค่อนข้างอันตรายนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คือกูเล่นจนบอกว่าของกูเริ่มฟูลแล้วอะแล้วคือกูเพิ่งรู้ไงบวกกับว่าแถวเนี้ยผมไม่ค่อยเดินมาผมเลยไม่รู้ว่าหมู่บ้านกูมี องุ่นด้วย ผมมารู้ตอนที่ผมเดินเล่นในช่วง late game แล้วในช่วงหลังๆเนี่ยครับ ผมถึงได้รู้ว่าหมู่บ้านกูมีองุ่นด้วยเหรอเนี่ยโอ้โคตรสุดยอดเลยทำไมกูไม่รู้วะแล้วผมก็ไปเอาจากหมู่บ้านอื่นมาหมดละ นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่บอกว่าผมรู้สึกว่ามันดีสำหรับ world ของผมอันนี้นะคือมันมีไอ้ อะไรวะเนี่ย มันมีบ้านหลังนี้ครับผมไอ้บ้านหลังเนี้ยคือแม่งดีอย่างหนึ่งนะเห็นปะ ช่วงกลางเกมครับคุณจะสะดวกมากเลยเว้ยเนี่ยมันจะมีของให้คุณพร้อมเลยมีโล่มีดาบมีชุดเกราะแม่งครบอะ มันมีครบเลยตรงนี้ก็จะมีกล่องโง่ๆไม่มีอะไรอันนี้ผมไม่ได้รู้ด้วยนะ ตรงนี้อันนี้อันที่จริงมันมีไอ้ที่ตีบวกด้วยนะครับเขาเรียกว่าอะไรว่าทั่งวะ มันมีที่ตีบวกด้วยนะครับอันนี้ผมเอาออกไปแล้วและความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของหมู่บ้านกูครับโอเคคือแค่หมู่บ้านกูนี่แม่งก็ หลายอย่างแล้วนะหลายอย่างแล้ว เดี๋ยวหาก่อนคือหมู่บ้านของผมตรงเนี้ยครับ มันมี นี่ไงกูเจอละ มันมีไอ้ตรงเนี้ยครับ เนี่ย <laughs> กูไม่รู้เรียกว่าอะไรมันไม่ใช่ dungeon ด้วยซ้ำอ่ะแต่ คุณเชื่อป่ะ ไอหลุมมหัศจรรย์ตรงเนี้ยครับ ไม่มี broken heart กูเหลือจะเชื่อ มี broken heart อยู่ข้างบ้านกูแต่คือ ตอนนี้ผมมี broken heart อยู่แล้วนะครับถ้าใครที่เห็นนะ คือผมไปหาที่อื่นไอ้ broken heart ที่ผมใช้อยู่ตอนเนี้ยแต่คือตอนนั้นอะตอนที่ผมเริ่มเล่นแล้วผมลองมาสำรวจตรงเนี้ย ผมจำได้ว่าผมเจอ broken heart นะแต่ผมหาไม่เจอเว้ย จนกระทั่งผมไปเจอที่อื่นนะฮะใน dungeon เนี่ยแหละแล้วผมก็ เอ๊ะ broken heart มันกูสาวว่ากูเจอแถวบ้านกูมันอยู่ตรงไหนวะหาไม่เจอเว้ยจนกระทั่งผมได้เอามาใช้สักพักหนึ่งแล้วผมก็ สงสัยว่าตรงนี้มันคืออะไรพอลงมากูถึงได้รู้ไงว่าเอ้ย กูถึงได้รู้ไงว่าไอ้ broken heart ที่กูเจอต้นเกมอ่ะ อยู่นี่ broken heart ครับมันเป็นไอเทมที่ผมบอกได้เลยว่าเป็นไอเทมที่ถ้ามีนะ ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายอยู่พอสมควรเลยนะครับอันนี้ก็ ปกติมันก็ของธรรมดานะ broken heart มันเป็นไอเทมที่ถ้าหากคุณมีครับมันจะทำให้คุณเล่นง่ายคุณตายยากขึ้นด้วยนะครับโอเคหมู่บ้านตรงนี้ก็ถือว่าจบไปนะฮะเราไปหมู่บ้านต่อไปดีกว่านะครับ ความอร่อยของ world นี้แม่งสุดอะเอาจริง อันนี้คืออะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้มี NPC เหลืออยู่เหรอวะ มึงยังรอดอยู่เหรอเนี่ย ดูดิ เฮ้ย <laughs> มึงยังรอดอยู่เหรอเนี่ย คืออันเนี้ยครับแม่งโคตรคอนเทนต์เลยดูดิ <laughs> เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับผมอ่ะ ยังมีคนอีกอ่ะเดี๋ยวดับไฟให้หนู คือเรื่องเป็นอย่างนี้ครับคือตอนนั้นเนี่ย ผมมาที่หมู่บ้านนี้นะครับเพราะว่า จะเดินทางต่อไปที่ทะเลตรงนั้นนะพอวาร์ปมาแล้วครับผมเพิ่งรู้เว้ยว่าแถวเนี้ยครับ น่าจะแถวนี้นะแน่ตรงนี้ แถวเนี้ยครับ มันมีมังกรอยู่แล้วไม่ใช่มังกรแบบ tier 3 tier 4แม่งมังกร tier 5ตรงเนี้ยครับบินวนอยู่เนี้ยตอนแรกผมเห็นผมนึกว่าเฮ้ยมังกร tier 3ผมมี item พอที่จะสู้ได้แล้วแต่ว่าผมยังไม่มั่นใจไงว่าเอ้ยกูจะชนะหรือเปล่าคือถึงผมสู้อ่ะผมก็อาจจะต้องกัดฟันนิดนึงอะนะในการสู้ ผมก็เลยไม่เสี่ยงนะครับบวกกับว่าผมอยากจะไปตี tower มากกว่านะผมก็เลยโอเคจะปล่อยมันเอาไว้ก่อนละกันนะครับแต่มันไม่ปล่อยกลัวดิ <laughs> มันไม่ปล่อยกูดิคือหลังจากที่มัน target ผมปุ๊บใช่ไหม มันก็เผาเนี่ยครับตั้งแต่ตรงเนี้ย ยาวไปถึงหมู่บ้านเลยตอนนั้นผมกำลังเคลียร์ของอยู่ในเนี่ยตรงหน้าเสา warp เนี่ยครับ ผมกำลังยืนอย่างนี้เลยกำลังยืนอย่างเงี้ยครับคือผมเห็นละมันอยู่ตรงนั้นเฮ้ย ผมเห็นละมันอยู่ตรงนั้น ผมก็เลยอ่ะเดี๋ยวกูกำลังจะไปละกูมายืนแถวๆนี้ กำลังเคลียร์ว่ามันจะมี item ไหนที่กูทิ้งได้บ้างนะระหว่างที่ผมเคลียร์อยู่นะครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมกูโดน damage ไฟวะ พอกดออกจากหน้านี้มาปุ๊บ มังกรแม่งอยู่นี้ แม่งพ่นไฟแบบฮูใส่กูเรียบร้อยทั้งหมู่บ้านเละ คือถึงแม้มันจะเป็นหมู่บ้านได้แต่ว่ามันก็ ย่อยยับไปแล้วครับไม่รู้มันจะเรียกว่าหมู่บ้านได้อยู่ไหมอ่ะแต่คือมันล่มสลายไปแล้วอ่ะมันเจ็บปวดนะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับที่มันเกิดขึ้นก็คือตอนที่ผมมาแรกๆนะ ผมไม่รู้ว่าตรงนี้ครับมันเป็น บ้านของพิกซี่เว้ยไอตอนผมมาต้นเกมอ่ะผมงงว่าเกราะผม มันหายไปไหน ซึ่งผมไม่รู้เว้ยว่าตอนแรกเนี่ยเกราะผมมันหายไปไหนแต่พอหลังจากช่วงนั้นเนี่ยผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจนผมได้รู้ว่าไอ้พวกเนี่ยครับแม่งเอาของมึงไปได้คือ พอพูดถึง Blood Moon อ่ะมันก็เริ่มเลย ออกให้ห่างจากหมู่บ้านดีกว่า นะครับคือ Blood Moon เนี่ยไม่ค่อยเกิดนะเอาจริงๆคือผมไม่ค่อยเห็นด้วยซ้ำนะในช่วงหลังๆเนี่ยครับแต่ก็ดีแล้วมอนแม่งเกิดเยอะเยอะนะ อะไรวะเนี่ย เอ้ย มาอยู่กูตีส่งเคราะห์ให้เลย ตายไปซะ เอ้ยมาตีกันเองเหรอเฮ้ยมัมมี่ตีกับซอมบี้ว่ะโอ้โหแม่งโคตรโหด ตัวพิเศษเหรอตัวพิเศษเหรอ ตืด ตืด เฮ้ยสมุด enchant อะไรอะ คืออะไรวะโอเคเก็บไว้ก่อน เอากูเก็บสะสมสมุด enchant อยู่แล้วไม่ต้องห่วง ช่างแม่งอะไรของมึงเนี่ย โอเคมันอธิบายลำบากเอาไปว่าผมขออนุญาตนะขออนุญาตเลย time set โหแล้วแม่งฝนตกด้วยดิ โอเคครับเดี๋ยวผมกลับไปที่บ้านต่อไปแล้วกันนะเพื่อที่จะ พูดต่อนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นเลยนะฮะ นะครับตอนนี้ก็มาถึงหมู่บ้านถัดมาแล้วนะครับหมู่บ้านนี้นะครับเป็นหมู่บ้านที่ผมเจอต้นเกมเหมือนกันนะครับคือในช่วงนะครับผมยังไม่รู้ว่าไอ้บ้านเนี่ยครับไอ้บ้าน อิฐแบบเนี้ย มันคือ dungeon ถึงแม้ว่าผมจะลงไปแล้วผมก็นึกว่ามันอาจจะติดกันเฉยๆหรือเปล่านะเราก็ไม่มั่นใจนะครับว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงไหม หมันไส้ creeper ไอ้ ผมไม่มั่นใจว่าตรงเนี้ยมันยังเป็น dungeon หรือเปล่าเพราะผมนึกว่าไอ้ที่อยู่ในบ้านผมเนี่ยมันพิเศษนะครับซึ่งหลังจากที่ผมได้เจอหมู่บ้านเนี้ยผมได้คำตอบแล้วครับ ไอ้บ้านกูพิเศษจริงๆเว้ยเพราะว่าปกติเนี่ย ไอ้เนี่ยครับ มันจะไม่อยู่แบบ บริเวณหมู่บ้านอะ ไอ้ของผมนี่คือแบบ ใส่ไข่อะพิเศษใส่ไข่อะเพิ่มไข่อีกใบหนึ่งด้วยอะกูพูดเลยอะคือหมู่บ้านที่ผมอยู่ครับนอกจากมันจะไม่มีหอสมุดแล้วนะ หมู่บ้านนี้แต่ว่าก็ไม่มีเหมือนกันมั้ง หมู่บ้านผมก็ไม่มีหอสมุดแล้วหมู่บ้านกูก็มี dungeon อยู่ใต้หมู่บ้าน What the เดี๋ยวเราจะมาดู dungeon อันนี้กันนะครับขอขึ้นไปดูเอ้ย ของ มาทำไมมึงอะเกะกะอะไรวะ laser sharpness laser smith คันเลเซอร์ผมไม่รู้นะว่าเลเซอร์มันดีกว่า advance หรือเปล่านะอันนี้ผมพาลงไปเลยนะ มันเวียนหัวมากเอาตรงตรงเนี้ยครับ มันจะมืดค่อนข้างมืดเลยแหละนะไอ้ที่มันสว่างเพราะว่าผมใส่Dragon Eye นะครับมันก็เลยดูไม่มืดเท่าไหร่นะสิ่งที่เกิดขึ้นใน dungeon นี่ครับมันยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นไม่รู้จะเรียกว่าอะไรที่บอกว่ามีประตู Ender ครับผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะมัน อยู่ใต้ dungeon <laughs> มันอยู่ใต้ dungeon เว้ย เนี่ย แหลกนี่ไงเห็นปะ เห็นปะเห็นปะนี่จะอยู่ใต้ dungeon อ่ะกูโคตรงงเลยแล้วเนี่ยออกมาตรงนี้นะฮะออกมาตรงนี้นะครับ ก็จะเจอ ลานอะไรไม่รู้โอ้ว้าวตรงนี้ก็มีหอสมุดโง่ๆตอนที่ผมจะไปหาวัตถุดิบใน Ender เนี่ยครับคือผมก็เตรียมของเรียบร้อยแล้ว พอผมเริ่มใช้ดวงตา Ender ใช่ไหมปาไปปุ๊บ กูก็เริ่มสงสัยแล้วทำไมทิศทางมันแปลกๆวะ เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะอันนี้คือที่ที่ผมอยู่นะครับส่วนบ้านผม อยู่นี้ ตอนผมปาไปเนี่ยไม่มาตรงนี้ มาเรื่อยๆครับ ผมก็รู้สึกว่า ทางแม่งคุ้นแปลกๆทางแม่งคุ้นเรื่อยๆแล้วกลัวมันไม่น่าใช่แล้วแต่ผมก็ยังชะล่าใจนะ ปล่อยแม่งแล้วกัน พอมาถึงตรงเนี้ยครับช่วงน้ำนี้คือมันไกลอยู่พอสมควรนะครับเนี่ยพอมาถึง แม่น้ำตรงนี้นะฮะกูขี้เกียจเดินละงั้นกูลองใช้ทางลัด ข้ามมาที่หมู่บ้านนี้นะครับหมู่บ้านที่เนี่ยตรงเนี้ย พอข้ามมาปุ๊บปา Eye of Ender แม่งทิ่มลงมาที่ใต้หมู่บ้าน กูก็เหวอเลยดิ พอลงมาครับ กูเจอ dungeon กูก็งงว่ามันอยู่ตรงไหนวะก็เลยปาอีกทีหนึ่ง จนได้รู้เนี่ยแหละครับว่า ว่าไม่อยู่ตรงเนี้ย กูไม่รู้อะตอนนั้นผมยังไม่มีไอ้เสานี้ด้วยนะแต่ว่า คือถ้าจะให้ผมแบบเดินไปเดินมาโดยที่ไม่มีเสาไอ้ waystone นะคือจะให้ผมไปกลับระหว่างแต่ละที่กับที่เนี้ยแล้วไม่มี waystone อะค่อนข้างลำบากเลยผมก็เลย นะกูก็นิดๆหน่อยๆมันเป็นเซิร์ฟส่วนตัวว่า survey อะ นะว่าที่นี่ น่าจะหมดแล้วแหละนะครับเราไปที่ต่อไปเลยดีกว่านะครับ ขออนุญาต ความจริงกูไม่ต้องขออนุญาตก็ได้นะ โอเคเจอละ โอเคนะครับก็ต่อไปที่ผมจะพาไป น่าจะเป็นเอาตรงนี้แล้วกันนะตรงนี้ก่อน คือตรงเนี้ยครับมันไม่ใช่เมืองใหญ่ที่อยู่ตามเกาะนะครับไอ้ตรงเนี้ยครับผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะ spawn เว้ย แล้วผมไม่เคยเจอใคร เจอเมืองแบบนี้ด้วยนะ อันนี้ผมถามเลยนะว่าไอ้เมืองเนี่ยครับมันหายากปะ เนี่ย คือแล้วในเมืองเนี่ยครับมันไม่ค่อยมี NPC แบบขายของดีๆด้วยนะเอาตรงๆอ่ะ หอสมุดก็ไม่มี item อะไรให้รู้ ก็แทบไม่มีหรือว่าผมไม่เจอก็ไม่รู้นะแต่เมืองเนี่ยครับแม่งตั้งอยู่ตรงไหนรู้ปะ อ่ะ กลางทะเล แม่งตั้งอยู่เนี่ย ใน map ไม่มีเกาะด้วยนะ อ่ะแม่งมี tower อ๋อนี่กูตีไปแล้วดีกว่า มี tower ใหญ่อีก <laughs> ดูดิแม่งถูกผ่าครึ่งเลยอะเกาะเนี้ย เพราะส่วนใหญ่ของอันเนี้ยครับมันเหมือนเป็นเมืองท่าเรือ ผมรู้สึกว้าวนะแต่ผมรู้สึกแย่อย่างหนึ่งก็คือมึงไม่มีของให้กู loot ตอนนั้นคือผมอยู่ประมาณ mid game นะครับก็ค่อนข้างที่จะต้องการ item อยู่พอสมควรนะเพื่อที่จะสู้กับมอน นอนก่อน บ่ายนอนไม่ได้อีกเดี๋ยวจะ นี่ยังไม่เรียกว่ามืดแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราพูดไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ตรงนี้มีเมืองใช่ปะ หามาตรงนี้ dungeon ใต้น้ำคือ dungeon เกมเนี่ยครับเจอค่อนข้างง่ายเลยนะคือถ้าคุณไม่ได้เร่งที่จะเล่นนะครับก็มันก็ค่อนข้างที่จะมีอะไรให้คุณทำเยอะอยู่พอสมควรนะครับคือแค่คุณผจญภัยเนี่ยคุณมันละเอาตรงคือผมเป็นสายผจญภัยอยู่แล้วไงผมชอบที่จะแบบว่ามาเจอแบบอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้เพื่อที่จะเจอสิ่งต่างๆผมค่อนข้างชอบอะไรแบบนั้นมากกว่าประเด็นก็คือนะครับ ตรงนี้มันคือเมืองอันหนึ่งใช่ไหมโอเคเราไปที่ต่อไปนี่สิ่งที่ผมสงสัยมากนะครับ มาที่ตรงนี้นะฮะ ใช่ครับ เมืองท่าเรือเหมือนกัน คนละที่นะอันนี้คนละที่นะกูงงมากเลยเว้ยนี่คือจุดที่เราอยู่เมื่อกี้ นะเอกนะครับตรง tower ตรงนี้ มาตรงนี้นิดนึง เจออีกอันหนึ่ง Well what กูงงจริงๆตอนนั้นอะตอนที่ผมกำลังสำรวจคือผมต้องการที่จะหาพื้นที่ไบโอมหิมะนะครับก็คือตรงนี้ผมหาค่อนข้างนานเลยอะผมสำรวจอะหาแบบหานานมากนะครับต้องขึ้นมาทางตอนเหนือกูไม่รู้ว่ามันอิงจากโลกจริงวะเนี่ยขึ้นมาตอนเหนือถึงจะเจอแต่ก่อนนั้นคือผมเจออันนี้อีกที่หนึ่ง คำถามคือ เพื่อ กูเจอสองรอบติดนอกจากมึงจะไม่มี item ที่กูรู้แล้วอะ item ที่มึงให้กูแลกก็ยังเป็นแบบคือไม่มีขั้น advance สักอันอะ ยังเป็นแบบ protection ไม่ใช่ advance ด้วยซ้ำอะมันเป็น protection กับ fire protection ธรรมดา เนี่ยอัน โอเค unbreaking อันนี้ดี <laughs> unbreaking อันนี้ดีโอเคกดไลค์ให้นี่คืออะไรวะ กล่องดักควายเหรอดักควายอย่างกูแน่เลยดูทรงละ เนี่ยครับอันเนี้ยผมไม่ได้รู้เลยนะ เนี่ย อันนี้จะเป็นของกูด้วยซ้ำไอ้ใยเนี่ยคือแบบว่ามันเกะกะนะนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ใน Overworld แล้วกันนะครับที่ผมพอที่จะนึกได้นะต่อไปครับต่อไปฮะก็เราไปที่ กลับไปที่บ้านก่อนนะต่อไปนะครับเราจะไปที่ Nether กันนะครับ Nether นี่ผมคิดว่า ตอนผม cast นะผม กูลืมไปว่า Minecraft มันต้องคลิกซ้าย โอเคเข้าไปละ มาแล้ว เฮ้ยมึง ออกไปเมื่อ เฮ้ย ดูดิเนี่ย แค่นี้ก็คอนเทนต์แล้วป่ะแค่นี้คอนเทนต์แล้วป่ะ เห็นป่ะแค่นี้ก็ มึงจะอยู่ทำไมมึงจะอยู่ทำไม มึงอยู่ทำไม ถ้าผมรู้สึกว่ามันกระตุกกระตุกวะ โอเคช่างมันนะฮะ คือตรงเนี้ยครับ มึงขยันกันมาจังวะ คือตรงนี้ครับผมมาใช่ไหมก็คือผมจะมาเอา item นะอย่าง ghast tear นะครับคือกูอยู่ไหนไม่รู้อะ เนี่ย คือผมไม่รู้ว่าผมมาโผล่ตรงไหนอะผมพยายามหาทางออกนะอันนี้ก็คือปัญหาไม่เจอเว้ยจนกระทั่งผมกลับมาที่ประตูใหม่ แล้วก็ ขุดขึ้นไปครับ นะฮะ ขุดขึ้นไป ยาวเลย นะครับอันนี้จนกระทั่งผมไม่ไหวผมเลยรู้สึกว่างั้นกูขอลอง game mode ขึ้นไปดูสิปรากฏก็คือ ดูนะฮะ ไอ้ยาทะลุโลกว่ะโอ้โห <laughs> สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ กูขุดผิดทาง ดีกูจะได้มาซัดไอ้พิกลิน มองหน้าหาเจอกูแน่ คือมันต้องลงมาเว้ย เห็นปะ พอลงมาเนี่ยก็เป็น Nether ปกติแล้ว แต่กูขุดขึ้นไปไง แต่ประเด็นคืออะไรรู้ปะ ลงมาครับ แมกมารอกูอยู่ <laughs> แมกมารอกูอยู่ตรงเนี้ย คือเนี่ยเห็นปะผมขุดลงมานะ พอดีเลย พอดีเลย เนี่ย อุ่นๆเลยอะ ดีตอนนั้นมี dragon eye ธาตุไฟอยู่ เลยรอดมาได้ ถ้าไม่มีกู ก็น่าจะตายอะ อันนี้คือผมสำรวจได้ไม่เยอะ ผมได้ ghast tear ปุ๊บผมก็กลับเลยอะนะครับ ว่าผมว่าจะมาสำรวจเพิ่มในภายหลังนะฮะว่ามันมี ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะ ผมจะมาสำรวจอีกทีคราวหลังนะครับ หลังจากนี้แหละ อาจจะไม่ได้ cast ลงนะครับ แต่ถ้าจะ cast ลงก็คือน่าจะสร้าง world ใหม่ไปเลยนะ พวกมึงจะได้กินข้าวกันอร่อยมากยิ่งขึ้น เฮ้ย อ๋อ เอ้ย กูเจอ item ทำนี่แหละ ไอ้ Battle Burrito นะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Nether คือ Nether เนี่ยมัน content ไหมมันก็ content แหละ แต่ว่า มันยังไม่เท่า Overworld เพราะผมอาจ จะมาตรงนี้น้อยด้วยล่ะครับ คือถ้าผมอยู่ Nether นานกว่านี้ผมก็น่าจะมีเรื่องเล่าที่เยอะกว่านี้ด้วยนะ ไฮยา ตรงนี้คือ dungeon อ๋อ คือ dungeon นี่เอง โอเค เดี๋ยวมาสำรวจที่หลัง เดี๋ยวเรากลับไปที่ Overworld ก่อนแล้วกันนะครับ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ มี DLC สำหรับไอ้มังกร tier 5ที่ผมเจอหน่อยแล้วกันนะ อันนี้เป็น DLC นะครับ ใครที่อยากฟังก็ฟังได้นะ ใครที่ไม่อยากฟังก็แล้วแต่มึงเลย <laughs> คือตอนนั้นเนี่ยครับ พอมันโจมตีผมใช่ไหมปุ๊บ ผมก็เลยตัดสินใจสู้กับมันนะครับ ผมลงน้ำก่อนเพราะว่า จะได้ไม่โดน damage ไฟ อย่างน้อยจะได้ลด damage ด้วย สิ่งที่มังกรมันทำครับ คือ ตรงเนี้ย ไอ้ที่เป็นหลุมตรงเนี้ย คือกูอยู่ประมาณนี้ครับ กูว่ายน้ำมา แล้วผมก็ยิงธนูสู้กับมันเว้ย แม่งลงมา แล้วงับกู ตรงเนี้ยครับ ไอ้ที่เป็นหลุมตรงเนี้ย คือมันลงมานะเว้ย คือมังกรเนี่ย ผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ แต่คือเหมือนเวลาตัวมันกระแทกกับอะไรอ่ะ มันจะทำให้พื้นที่รอบๆมันแตกอย่างเงี้ย แล้วผมอ่ะ โดนมังกร งับตรงเนี้ย แล้วตรงนี้แม่งก็แหว่งอย่างนี้เลยครับ แล้วมันก็เหวี่ยงกูไปเหวี่ยงกูมา แล้ว ก็บินขึ้นไป ซึ่งในตอนนั้นนะครับ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่า มังกรที่ผมสู้อยู่คือ tier 5ผมสู้กับมัน ผมมี nunchuck ใช่ปะมันคือ nunchuck ใช่ไหม ผมมี nunchuck อันนี้ สู้ไป ปั่นอย่างเงี้ยปั่นไปเรื่อยๆผมรู้นะว่ามันใช้กับมังกรไฟไม่ได้ไอ้เนี้ย ครับมันต้องมีอีกอันหนึ่งก็คือ แอร์นี้ คือผมรู้ว่ามันสู้ไม่ได้แต่นั้นชักครับเป็น item ที่ทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลยในเกมนี้นะผมก็ใช้นันชักตีเว้ยผมตีวนมันอยู่ประมาณ5รอบผมตายไป5รอบ ผมเริ่มรู้สึกสงสัยว่า เดี๋ยวนะกูตีมึงขนาดเนี้ยทำไมเลือดมึงแทบไม่ลดเลยวะ ผมเริ่มสงสัยไว้ว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นผมเลยตัดสินใจ game mode ครับ แล้วมาดูที่เลือดมันตอนนั้นมันบินอยู่ประมาณตรงนี้ ผมมาดูเลือดมันตรงนี้ เลือดแม่งอยู่แบบ89กูโดนแม่งงับจนร่วงไป5รอบมึงเลือดเหลือแค่89กูเหลือจะเชื่อกบกำหมัดเลยนะผมก็ไล่ตีมันครับไล่ตีมันเนี่ย ตั้งแต่ตรงเนี้ยกูหวั่นไส้อะคือกูไม่ยอมอะเข้าใจว่าศักดิ์ศรีอะศักดิ์ศรีมันค้ำคอครับผมไล่ตีตั้งแต่ตรงเนี้ยครับไล่ไปเรื่อยฮะไล่ไปเรื่อย จนมาถึง ก็คือเนี่ยครับผมสู้กับมันอะคือผมไล่ตีมันไล่ฟาดมันอะ จนไปถึงทะเลทราย ตรงนี้ครับ เนี่ยผมจำได้เลย ไล่มาถึงตรงเนี้ยครับ ผมไล่มันมาเรื่อยๆ จนถึงทะเลทราย แล้วมันก็ ร่วงลงมาครับ พอมันร่วงลงมาแล้วเนี่ยฮะผมก็ซัดกับมันต่อซัดไปเรื่อยๆจนแล้วมันก็ตกน้ำพอแม่งตกน้ำปุ๊บกูก็ซัดมันอีกซัดไป ผมใช้เวลานั้นอยู่ประมาณ40นาที เพราะดาบที่ผมเสกมาคือมันไม่ได้ enchant ใช่ไหมล่ะ มันก็ตีแบบทีละ5ทีละ10อะไรเงี้ยใช้เวลาแบบ40นาทีในการสู้กับมันผมเล่นเสร็จคือกูสัมผัสได้ว่ากูปวดหัวแบบปวดหัวจี๊ดอ่ะ มันค่อนข้างนานนะพอมันตายแล้วเนี่ยครับผมก็ไม่รอช้าที่จะ loot item จากมัน ผมได้เกล็ดมาประมาณ64ก็คือกองหนึ่งพอดี ได้เกล็ดเป็นมังกรสีเขียวนะได้กระดูกมา มันหลายกองอยู่ผมไม่มั่นใจเรื่องจำนวนเหมือนกันนะฮะ ผมมาสะดุดตรงกับ item ไข่มังกรครับ dragon อ่ะ ผมได้ไข่อันเนี้ย ผมเลยรู้สึกว่า เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าที่ผ่านมากูตีกับมังกร tier 5ผมเริ่มคิดในใจแล้วว่า tier 5ป่ะวะ ไม่ใช่มั้ง พอไปเก็บหัวมังกรปุ๊บ โอเค tier 5ผมร่วงไป5รอบอะแต่ผมตีมันอะเลือดมันแทบไม่ลดเลยเว้ยทำให้ผมเข้าใจแล้วว่า บนโลกใบนี้ เราจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแออยู่นะครับโลกนี้มันค่อนข้างโหดร้ายนะครับเข้าใจไหมซอมบี้ถ้าเราไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้นะตายนะเอาจริง สำหรับเรื่องเล่าในวันนี้ครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมฮะความจริงคือผมคิดว่ามันน่าจะมีเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าผมนึกไม่ค่อยออกแล้วว่ามันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างเพราะว่าเข้าใจว่า RLCraft อะครับมันเป็นเกมที่ ถ้ามันเจออะแม่งจะสนุกกว่าเล่าให้ฟังเว้ยอันนี้คือผมเล่าประสบการณ์คร่าวๆให้คุณได้รับรู้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะสำหรับวันนี้ครับก็ขอพอแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมฮะหากใครที่อยากรอผมเล่น RLCraft นะครับก็ติดตามไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอพอแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมฮะหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบาย จ้า